เดี๋ยวคนมาไว้แจกเลย เมื่อวานนี้ ไปงานพระราชทานเพลิง อาจารย์รัตนา ศาสตราจารย์ เกียรติคุณด็อกเตอร์รัตนาสิริพานิช โอ้ชื่อยาวเปื่อยเลยเด้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณด็อกเตอร์รัตนาสิริพานิช ก็ปรากฏว่าครูบาอาจารย์ก็ไปกันเยอะ เพราะวันนั้นไปที่จันทบุรีก็ไปประชุมมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเราก็ได้ประกาศ ในหมู่ครูบาอาจารย์ต่างก็หลั่งไหลไป แล้วก็ พวก ญาติโยม หมู่มิตรสหายญาติ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะ ประกาศชื่อมาคนไหนคนไหนก็มีแต่ด็อกเตอร์นั้นด็อกเตอร์นี่มา มองหน้ามองตาก็ยังหนุ่มยังสาวอยู่กับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เผลอไม่ได้เนี่ย ไปในมหาวิทยาลัยอ่ะ เด็กมานั่งคุยด้วยถามหนูเรียนอยู่ปีไหนล่ะ หนูเป็นอาจารย์ค่ะด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่เราก็เรียกโอ้โธเรายังคิดว่าเป็นนักศึกษาอยู่ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กมันเรียนต่อเนื่อง เรียนต่อเนื่องก็เลยเป็นด็อกเตอร์ตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว ไอ้สมัยก่อนนู้นน่ะ กว่าจะได้ด็อกเตอร์เนี่ยจะปลดเกษียณแล้ว หรือปลดเกษียณแล้วจึงค่อยได้ด็อกเตอร์เนี่ย พอปริญญาตรีแล้วก็ไปทำงาน ซะจนขึ้นไปถึงไหนแล้วจึงมาเรียนต่อโท เรียนต่อโททำงานซะจน จะเกษียณแล้วจึงไปเรียนต่อเอกไป พอมาเป็นด็อกเตอร์เนี่ยโอ้ยเรามีความรู้สึกว่าโอ้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นอะไรต่ออะไร วาดภาพไปนู่นแหละต้องคนมีอายุคนอะไรต่ออะไรไปแบบนี้ แต่ทุกวันนี้ด็อกเตอร์หนุ่มๆสาวๆทั้งนั้นยังนึกว่าเป็นนักศึกษาอยู่ เมื่อวานก็ไปเทศในงานท่านอาจารย์รัตนา หลังจากเทศแล้ว ก็มีการอัญเชิญโกศขึ้นเมรุ แล้วก็ตามศาสนพิธีต่างๆจนกระทั่งถึงพระราชทานเพลิง ผู้คนก็เยอะทีเดียวแหละ หลังจากพระราชทานเพลิงอาจารย์รัตนาเสร็จแล้วก็มาขึ้นเครื่อง ที่สุวรรณภูมิ เรียกขึ้นเครื่องตอนทุ่มหนึ่งทุ่มเศษ พอขึ้นไปก่อนจะขึ้นเครื่องได้ยินเสียงหรอโอ้ยเสียงกระทบหลังคากระทบ ผนังเนี่ยนะถามโอ้ฝนมันตกใหญ่มั่งเขาว่าใช่ครับฝนแรงมากเลย พอขึ้นเครื่องล่ะปรากฏว่านั่งคอยอยู่ในเครื่องล่ะ เกือบ2 ชั่วโมง กัปตันก็ประกาศมาเรื่อยเป็นระยะระยะว่าตอนนี้ต้องขออภัยเลื่อนออกไปทางสนามบินประกาศออกมาติดต่อมา ให้เลื่อนออกไป อีก15 นาทีเดี๋ยวก็อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว20 นาที เลื่อนไปเพราะทัศนวิสัยไม่อำนวยไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้ ไปมาเดี๋ยวโอ้ยกลับมาถึงวัดเนี่ยฟาดไป5 ทุ่มนู่น <laughs> กว่าจะได้เข้าห้องนอนเนี่ยเอาเที่ยงคืนนู่นเนี่ยโอ้ยทำนู่นทำนี่อะไรอะไรไป โอ้ยฝน มาก็ คุณสมศักดิ์ เขมรน่ะนะคุณสมศักดิ์ไอ้ที่กิจธุรกิจเขมรน่ะ มาคุยด้วย ก็เอาคลิปวิดีโอจากเพื่อนเขาอยู่ที่เชียงรายมาให้ดู ว่าเพื่อนเขาเพิ่งส่งคลิปมาให้ดู ปรากฏว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ในบ้านกับพ่อกับแม่ น้ำมาตูมมาเนี่ย มาแบบหนีกันไม่ทันน่ะ หนีไม่ทันปรากฏว่าลูกสาวเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนหลังคา ไอ้แม่เนี่ยเข้าไปมุดอยู่ในใต้ฝ้าเพดาน ตอนนี้พ่อเราไม่เห็น จน3 วันเนี่ยไอ้หน่วยซีลเข้าไป ปรากฏว่า ไปกู้มาขึ้นอืดแล้ว ขึ้นอืดอยู่ในบ้านน้ำไม่ท่วมเลยนะ เอา ลากออกมาแบกออกมาขึ้นเรือยางเนี่ย ท้องป่องเลยมาแล้ว โอ้มันเชียงรายนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ขึ้นไปอยู่อาศัยกันอยู่บนหลังคากันกอดกันฝนก็ตกจอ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 ก หนาวตัวสั่นไปนั่นน่ะนะ โอ้ภัยธรรมชาตินี่ เพราะนั้นให้อย่าประมาทนอนใจ แล้วนับวันไปเรื่อยเรื่อยไปเนี่ยเรามองแล้วว่า พิจารณาแล้วว่าภัยธรรมชาติมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ไอ้คำว่าพอดีมันจะไม่ค่อยเจอเลยนะ ต่อไปจะเจอแต่เกินกับขาด ไอ้คำพอดีมันจะไม่ค่อยเจอกัน เจอแต่เกินกับขาด ทำไมโลกเป็นอย่างนั้นน่ะ ครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนท่านบอกว่ามันโลกมันวิบัติ ไปจากคนคนมันวิบัติซะก่อน โลกจะเลยจึงวิบัติ คนขาดศีลขาดธรรม มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มีแต่การทำลายโลกมีการทำลายซึ่งกันและกันเบียดเบียนกัน ผลที่สุดธรรมชาติก็เลยตอบสนองคนเราตอบสนองมนุษย์เรา ที่ไปเบียดเบียนเขาซะก่อน เขาก็เลยตอบสนองมาเบียดเบียนมนุษย์เราบ้าง อันนี้เพราะฉะนั้นมองแล้วว่าโลกเรามันอยู่ยากขึ้นยากขึ้นในรุ่นพวกเราเนี่ยยังพอประคับประคองไปได้หรอก แต่มาหลับตาไม่นึกถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปข้างหน้าเนี่ยนะ อีกสักถ้าลูกหลานเราอยู่ในวัยของพวกเราแบบนี้เด็กเกิดทุกวันนี้ถ้าอยู่ในวัยพวกเราอย่างนี้ จะอยู่ได้ไหมล่ะจะอยู่ได้ยังไง ไอ้แนวอยู่แนวกินก็จะแย่งกันกินไป ข้าวปลาอาหารอะไรต่ออะไรก็จะลดน้อยลงลดน้อยลง ความเป็นอยู่อะไรต่ออะไรก็จะมีแต่การปีนเกลียวกัน เพราะนั้นมองแล้วโลกเราเป็นอย่างนั้นเนี่ย มีอย่างเดียวเท่านั้นที่แก้ไข ก็คือหลักธรรมในพุทธศาสนาเรา ถ้าไม่มีหลักธรรมในพุทธศาสนาเราเป็นเครื่อง หล่อเลี้ยง เป็นเครื่อง นำพาในการประพฤติปฏิบัติแล้วโลกแตกแน่นอนเลย แปลลัทธิอื่นก็ไม่ได้เลย ลัทธิอื่นมันมีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวก เห็นแก่พวกพ้อง เพราะนั้นเมื่อเห็นมีการเห็นแก่ตัวมีเห็นแก่พวกพ้องคือยังมีอัตตาอยู่มันก็เกิดการปีนเกลียวเกิดการเบียดเบียนกันนั่นแหละ แต่พุทธศาสนาเราเนี่ยไม่มีคำว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกพ้อง เรียกว่าอนัตตา ไม่มีอัตตาไม่มีพวกพ้องไม่มีตัวตนมีแต่ความถูกต้อง ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด ดีก็คือดีชั่วก็คือชั่ว ในพุทธศาสนาเราเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนไปไม่ได้ ใครจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่เนี่ยชั่วก็ต้องเป็นชั่วดีก็ต้องเป็นดีเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักดีชั่วแล้วไปจับชั่วจะเป็นดี ไปจับดีจะเป็นชั่วเป็นไปไม่ได้ พุทธศาสนาเราเรียกว่าเป็นศาสนาสากลก็ได้ เป็นหลักความจริงแท้บุญก็คือบุญบาปก็คือบาป ใครจะมาเสกเป่าให้เป็นอย่างอื่นเป็นไม่ได้ เหมือนกับท่านบอกว่าไฟมันร้อนน้ำแข็งมันเย็น คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ว่าไฟมันร้อนน้ำแข็งมันเย็น แล้วคุณจะไปจับอยู่ในที่ลับที่แจ้งยังไงไม่มีใครเป็นพยานไม่มีใครยืนยันยังไงขนาดไหนก็ตาม แล้วคุณไปจับไฟมันก็ต้องร้อนอยู่อย่างนั้น คุณไปจับน้ำแข็งก็ต้องไปเย็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าคุณไม่เชื่อแล้วคุณไปจับไฟมันจะไม่ร้อน คุณไปจับน้ำแข็งแล้วมันจะไม่เย็น หรือคุณจับในที่ที่ลับตาไม่มีพยานไม่มีผู้รู้เห็นด้วย จับไฟมันจะไม่ร้อนจับน้ำแข็งจะไม่เย็น มันเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ ยังไงจับไฟก็ต้องร้อนจับน้ำแข็งก็ต้องเย็นบุญก็ต้องเป็นบุญบาปก็ต้องเป็นบาป เมื่อผู้คนมาเชื่อ ในหลักธรรมในพุทธศาสนาหันเข้ามาน้อมนำเอาหลักธรรมในพุทธศาสนาเราเป็นหลักใจเป็นข้อปฏิบัติ มันก็จะผ่อนคลาย ความอยู่ร่วมกัน ไอ้การปีนเกลียวการเบียดเบียนก็ลดน้อยลงลดน้อยลง พอการปีนเกลียวลดน้อยลงการเบียดเบียนกันลดน้อยลงมันก็ย้อนกลับมาสู่ ความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน ความเคารพต่อกันผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาต่อผู้น้อย ผู้มีมากก็เจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันสงเคราะห์ผู้ที่มีน้อยผู้มีน้อยมีความสามารถพอจะช่วยเหลือผู้ที่มีมากอย่างไรก็ช่วยเหลือด้วยกำลังกายด้วยกำลังอะไรต่ออะไรต่างๆก็อยู่ด้วยความเมตตาต่อกัน คือมีการให้ทาน เมื่อมีการให้ทานมาแล้วการอยู่ร่วมกันมันก็มีเป็นความเมตตาต่อกัน พอมีความเมตตาต่อกันแม้จะเป็นปุถุชนคนมีกิเลสก็ตามเนี่ย มันก็เห็นโทษเห็นภัยของกิเลสจะไปเบียดเบียนกัน เช่นว่าถ้ากิเลสความโกรธมันก็เอากายวาจาของเราไปเครื่องมือในการด่าบ้างการฆ่าบ้างการตีบ้างก็เห็นโทษ เห็นโทษของการด่ากันฆ่ากันตีกัน ผลที่สุด มันก็มีความอดกลั้นต่อกิเลส อดกลั้นต่อกิเลสควบคุมกิเลสมันอยู่ในขอบในเขตก็เป็นคนมีศีลขึ้นมา พอสังคมเรามีการให้ทานมีการรักษาศีล การอยู่ร่วมกันของพวกเรา มันก็ร่มเย็น มีความเบิกบานมีความสุขในระดับหนึ่ง จากนั้นการจะไปพัฒนาผืนแผ่นดินนี้การจะไปทำอะไรต่ออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ ต่อหมู่ สังคมเรา หรือต่อชีวิตเรา มันก็มีกำลังจิตกำลังใจที่จะไปทำ ผลที่สุดมันก็ปรับปรุงพัฒนาโลกเราเนี่ยให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการที่จะปรับปรุงพัฒนาโลกนี้ ให้มันดีขึ้นมีแต่หลักธรรมในพุทธศาสนาเท่านั้น บนโลกนี้ ถ้าขาดหลักธรรมในพุทธศาสนานี้แล้ว นับวันเดี๋ยวนับวันจะมีโทษมีภัยไปเรื่อยเรื่อยๆไป เพราะฉะนั้นย้อนมาถึงพวกเราเนี่ยเอาเรา ไม่ต้องไปมองกว้างให้เป็นการวิตกวิจารณ์ไปหรอกมองในหมู่แคบๆมองในชีวิตเรามองในครอบครัวเรา แล้วก็มองในหมู่สังคมของพวกเรา มองในกลุ่มน้อยๆนี่เสียก่อน พอเราต้องการอะไรดีนะต้องนับเราเป็นดีหนึ่งซะก่อน เราก็มาปรับปรุงมาเปลี่ยนแปลงตัวของเราเอง จากการที่เป็นบุคคลผู้ไม่เคย ในการแบ่งปันเจือจานเผื่อแผ่สงเคราะห์ตั้งแต่คนใกล้ชิด ก็คือคนในครอบครัวตั้งแต่ลูกหลานญาติ มิตรของตัวเองออกไปกระจายออกไปออกใจ ก็พยายามให้มีการสงเคราะห์การแบ่งปันการช่วยเหลือ ตั้งแต่บุคคลผู้ใกล้ชิดเรา เช่นในครอบครัวเราเป็นต้นไป แล้วก็ค่อยๆกระจายออกไปวงกว้างเรื่อยๆเรื่อยๆไป การอยู่ร่วมกันของพวกเรา มันก็จะปรับตัวเข้ามาสู่ความมีเมตตาต่อกันสู่ความอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็น จากนั้น เมื่อเรามีความร่มเย็นจากการเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันสงเคราะห์ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจแล้ว พอกิเลสมันแสดงตัวตนออกมา มันก็เห็นโทษของการเบียดเบียนกัน เห็นโทษของการเป็นข้าทาสของกิเลส ผลที่สุดมันก็เลยมีความอดกลั้นต่อกิเลสได้ เพราะเห็นโทษของกิเลส พออดกลั้นต่อกิเลสได้แล้วศีลบริสุทธิ์หมด เพราะศีลมันอยู่ที่การควบคุมกิเลส อดกลั้นต่อกิเลสเท่านั้นนะ เมื่อกิเลสไม่สามารถนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันกายวาจาของเราบริสุทธิ์ไม่มีโทษไม่มีภัยอะไรต่อใครเลยศีลก็บริสุทธิ์ จากนั้นมาเพื่อให้จิตใจมีความหนักแน่น ไม่หวั่นไหวกับสภาพแวดล้อมของเราที่มีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งหน้ายินดีมีทั้งหน้ายินร้ายมีทั้งชอบมีทั้งชัง ที่จะเข้ามากระทบสัมผัส กับชีวิตของเราตลอดเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งท่านเรียกว่าโลกธรรม ซึ่งเป็นธรรมดาของโลกมันมีอยู่อย่างนั้น ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญได้นินทาได้สุขได้ทุกข์ ไม่มีใครหนีพ้นหรอกโลกธรรมเนี่ย มันมีอยู่โดยธรรมชาติของมัน แต่เมื่อโลกธรรมนี้มากระทบเข้ามาในสู่ชีวิตของพวกเราแล้ว ถ้าจิตใจไม่มีความหนักแน่นมั่นคงมันก็จะหวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับโลกธรรม ให้โลกธรรมครอบงำจิตใจก็มีแต่ความเศร้าหมองมีแต่ความขุ่นมัวมีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้นจิตใจนี้ก็ต้องเป็นจิตใจที่ได้รับการอบรมขัดเกลาจิตใจด้วยจิตภาวนาเพื่อให้จิตไม่มีความตั้งมั่น หนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิ เพื่อจะเป็นเกราะคุ้มครอง ป้องกันภัยจากโลกธรรม ทั้งหลายเหล่านั้นไม่ให้มาครอบงำจิตใจดวงนี้ได้ เราก็หมั่นภาวนา หมั่นภาวนาอยู่บ้านอยู่เรือนเข้าวัดเข้าวาอยู่ในป่าอยู่ในเมืองที่ไหนก็ได้ เพียงแค่ขอให้มีสติ คือมีความระมัดระวัง รักษาจิตของเราให้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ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 นึก บริกรรมพุทโธไป เรื่อยไป มีโอกาสมีเวลาและเมื่อไหร่ระลึกได้ก็เราก็บริกรรมไปพุทโธพุทโธไป ด้วยความมีสติ ถ้าเรานั่งอยู่ด้วยความมีสติบริกรรมไปเราเรียกว่านั่งภาวนา ถ้าเราเดินเนี่ยมีสติบริกรรมไปเราเรียกว่าเดินโยกม แต่ถ้าเราขณะที่เราเดินเรานั่งไม่มีสติ ควบคุมระมัดระวังรักษาจิตให้อยู่กับคำบริกรรมเลยนั่น เราจะนั่งจนตายก็ไม่น่าจะเรียกว่านั่งภาวนา นั่งเม่อลอยนั่งปรุงแต่งนั่งฟุ้งซ่านจะเรียกภาวนาได้ไง ภาวนามันต้องเพื่อความสงบ พอเราหมั่นทำไปเรื่อยๆจิตก็เริ่มคุ้นเคยกับการภาวนา คุ้นเคยกับการบริกรรม เมื่อจิตมีความคุ้นเคยก็อยู่กับพุทโธพุทโธได้ต่อเนื่องได้ยาวนานมากขึ้นจิตก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาจาก สัมผัสสัมพันธ์กับโลกธรรมทั้งหลาย มานึกคิดปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวทั้งชอบทั้งชัง ทั้งรักทั้งเกลียด มันก็จางออกไปจางออกไปจากการครอบงำจิตจิตเริ่ม เบิกบานเริ่มผ่องใสแล้ว จนต่อไปจิต อย่างเข้าสู่ความสงบรวมตัว จิตจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิ ตอนนี้โลกธรรมทั้งหลายที่เข้ามาสัมผัสในชีวิตของพวกเราจะไม่สามารถมาครอบงำจิตใจโดยนี้ให้เอ็นเอียงไปในทางยินดีหรือยินร้ายอีกต่อไป พอเราออกไปเกี่ยวข้องกับโลกธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับลาภ เกี่ยวข้องกับเสื่อมลาภได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญได้นินทาได้สุขได้ทุกข์ เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบเรียกว่ามีปัญญามีความฉลาดเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น เราก็สามารถแก้ไขชำระสิ่งเหล่านั้นไม่ให้มาเป็นพิษเป็นโทษเป็นภัยต่อเราต่อชีวิตเรา เมื่อเราดำเนินไปอย่างนี้แล้วด้วยมีหลักธรรมในพุทธศาสนาเรา เป็นหลักในการดำเนินชีวิตคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตคู่เคียงไปกับการ ประกอบกิจทุกสิ่งทุกประการในชีวิตของพวกเราแล้ว โลกเราแม้มันจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามธรรมชาติของมันก็ตามเนี่ย แต่อนิจจังทุกขังอนัตตาจะไม่สามารถมาทำความหวั่นไหวให้แก่จิตใจดวงนี้ได้ เราจะยืนอยู่บนโลกนี้ได้อย่างอาถรรพ์ ยืนอยู่บนโลกนี้ได้อย่างแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส มีความสุข ในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง เพราะความมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงภายในจิตในใจ ความมีธรรมจะเกิดขึ้นมาก็เพราะ จิตได้รับการอบรม ด้วยจิตตภาวนา ในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ท่านจึงกล่าวไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน นี่แหละชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนจะประสบกับความสุขความเจริญได้ก็เพราะความมีธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสวิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา น ติโย วิวัชชันตุสัมภโล โค วินัสสตุมานภวัตวันตารายโย สุขีติคายุโก อภิวันธนาเส ริสานิจังวุธาปจายโน ตาร ธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยเตยาสา โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาย อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสถิธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาย สทาโสติ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเนอะดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเนอะ อ้าวทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน อ้าวแล้ววันมะรืนนี้อย่าลืมเนอะวันมะรืนนี้จะเป็นวันบุญข้าวสาก เราก็จะได้บิณฑบาตเฉพาะหน้าวัดเข้ามาเนอะมะรืนนี้ก็เป็นวันบุญข้าวสากใหญ่ของเราแล้ว อ้าวทานอาหารซะก่อน